สักขวดอ่ะ พรศักดิ์
พ่อซักบอก
พรจากสามสี่
แมนแมน
พรจากสอง
วันวิวาห์ของน้อง งานกินหลองน้องสดชื่น หอดมืออื่นน้องสิเข้า3 โมงเช้าน้องสู่ขวัญ ความรักเขาขาดมวล หวนพูดน้อสุดจำขอฝากคำอวยพร ก่อนสิลาโลกลงบาน สุขสำราญหวานซื่น คืนวันจงมันแก่น จงสุขแสนแฟนยาพอ พี่ขอเอิ่นสั่งพนัง น้องสาวเอ๋ย วันวิวาพาอุราร้อนลุ่ม ร้อนกุ้มเหมือนไฟไหม้ผวัง วันนี้เราพาให้เราผิดหวังความรักเรามาพังหยดน้ำสังอย่างน้ำตาลาจากแฟนคนอื่นเขาหิวกระเป๋าลุงบันได นี่ไก่บ้านงั้นลองน้องแตง นี่ไก่บ้านพอก่อนพอก่อน